วันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2564 ในพื้นที่ตำบลวังหมี เขตรอยต่อกับตำบลหมูสี อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา มีบ้านเรือนประชาชนที่อยู่ติดแนวเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่หลายหมู่บ้าน ประสบปัญหาช้างป่าที่ตกมันออกหากิน และเข้าใกล้บ้านเรือนประชาชนและชุมชน โดยเฉพาะถนนทางหลวงชนบทสาย 3052 ช้างป่าได้ออกหากินอยู่ริมถนน จึงเตือนผู้ใช้รถใช้ถนนให้ใช้ความระมัดระวัง เพราะช่วงนี้ช้างป่าตกมันแยกย้ายกันออกหากินไปในหมู่บ้าน อรุณแก้วสามัคคี ผู้ใหญ่บ้านสันกำแพง กลุ่มอนุรักษ์สัตว์ป่าวังหมี บ้านสันกำแพงกล่าวว่า ขณะนี้ช้างป่าในพื้นที่ตกมันกันหลายตัว เริ่มตั้งแต่เจ้างาเบี่ยง เจ้าขี้ดื้อ เจ้าบิ่น เจ้าอ้อน โดยช้างป่าที่ตกมันจะมีอาการหงุดหงิด เดินไปทั่วเพื่อหาช้างเพศเมีย จึงฝากเตือนชาวบ้านพบเจอช้างป่า ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่หรือกลุ่มอนุรักษ์สัตว์ป่าวังหมี เพื่อที่จะเข้าไปทำการผลักดันช้างป่าให้เข้าเขตอุทยานเขาใหญ่
ค่ะ ตอนนี้ก็มีช้างป่านะคะ ขาประจำของที่นี่ก็คือเจ้างาเบี่ยง มีอาการตกมันนะคะ เพราะว่ากลุ่มอนุรักษ์สัตว์ป่าวังหมีนะคะ ได้ไปบันทึกภาพตอนที่เขาออกจากป่าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เดินข้ามถนนแนวเขตนะคะ เข้าไปในพื้นที่ชุมชนนะคะ ก็จับภาพบันทึกภาพได้ว่ามีคราบน้ำมันไหลออกตรงขมับนะคะ ไหลเป็นทางยาวทั้งสองฝั่งนะคะ ซึ่งตามที่เราสอบถามเจ้าหน้าที่นะคะ เขาบอกว่าเป็นอาการตกมันของช้างป่านะคะ ก็แจ้งเตือนพี่น้องประชาชนนะคะว่า ถ้าพบเจอ ช้างป่านะคะ หรือพบเจอเจ้างาเบี่ยงที่เข้ามาหากินใกล้บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนนะคะ หรือว่ากำลังข้ามถนน ก็ขอให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ทั้ง3หน่วยที่อยู่บริเวณแนวรอบหมู่บ้านของเรานะคะ เพื่อที่จะให้มาทำการผลักดัน เพราะว่าการตกมันของช้างป่านั้นก็เขาก็จะมีนิสัย ดุร้ายหรือหงุดหงิดอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไม่อยากให้ทุกท่านพบเจอแล้วก็ไปถ่ายรูปไปเข้าใกล้ หรือว่าไปผลักดันด้วยตนเองนะคะ ก็อยากให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่หรือไม่ก็กลุ่มอนุรักษ์สัตว์ป่าวังหมีค่ะ
เห็นว่ามีครับ
ใช่ค่ะ เจ้างาเบี่ยงตอนนี้ก็เข้ามาในพื้นที่หมู่บ้าน 3 วันติดแล้วนะคะ เข้ามาหากินใกล้บ้านเรือนประชาชน แล้วก็ เดินมาตรงบริเวณหน้าวัดสันกำแพงนะคะ แล้วก็ชนรั้วบ้านของชาวบ้านนะคะ พังเสียหาย แต่ว่าทีมงานลาดตระเวนกลุ่มอนุรักษ์สัตว์ป่าวังหมีได้รับแจ้งจากพี่น้องชาวบ้านที่เห็นนะคะ ก็ แจ้งให้มาผลักดัน เราก็เลยผลักดันกลับเข้าป่านะคะ แต่ว่าช่วงใกล้สว่างนะคะ เขาก็เดินออกมาอีกอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าหมู่บ้านก็จะเป็นติดแนวเขตอุทยาน เขาก็จะเดินเข้าเดินออกอยู่อย่างนี้เป็นประจำค่ะ ทราบจากเจ้าหน้าที่ว่าเป็นอาการระยะที่1หรือเริ่มต้นของอาการตกมันนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นก็ มีอาการแบบยังไม่เห็นคราบน้ำมัน เพิ่งจะมาเห็นคราบน้ำมันเมื่อ 4-5 วันนี้ค่ะ
นอกจากพี่เบี่ยงแล้วมีตัวอื่นตกมันอยู่ไหมครับตอนนี้ครับยังเห็นอยู่ไหม
ตอนนี้ในพื้นที่เห็นช้างเข้ามาในพื้นที่2ตัวแล้วก็สามารถบันทึกภาพได้ชัดเจนว่า ตกมันก็คือเจ้างาเบี่ยงนะคะที่มีคราบน้ำมันไหลออกข้างขมับทั้งสองข้างนะคะส่วนตัวอื่นเราก็ยังเฝ้าระวังแล้วก็เฝ้าดูแล้วก็จะบันทึกภาพเพื่อประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนพี่น้องประชาชน
เหมือนกันดูแล้ว
ค่ะในส่วนของเจ้าอ้อนนะคะช้างป่าอีกตัวหนึ่งที่เข้ามาหากินในพื้นที่ชุมชนนะคะก็ดูจากลักษณะอาการของเขาก็คือหงุดหงิดแล้วก็วิ่งชาร์จใส่ชาวบ้านหรือว่าชาร์จใส่ทีมงานลาดตระเวนผลักดันนะคะแล้วก็ในส่วนของเจ้าหน้าที่นะคะแต่ว่าเรายังไม่สามารถเห็นได้ชัดเจนว่าเจ้าอ้อนนั้นตกมันด้วยหรือเปล่าเพียงแต่ว่าพฤติกรรมหลายๆอย่างเขาเปลี่ยนไปค่ะ
ไปแล้ว
เป็นหยังล่ะลำไรนี่ ไม่ชอบลำไรนี่ โอ้ไม่ชอบลำไรเลยหมอนี่
ตัวนี้ไอ้งาเบี่ยงนะครับ น่าจะเป็นไอ้เฉิม ถ้าไม่ใช่เฉิม
ซ้ายมือป่าซ้ายมือเข้าไปแล้ว
เข้าไปแล้วเหรอครับ
ป่านี่แอกไปแล้ว
ระวังรถครับระวังรถ สามรอบเลยนี่ที่มันข้ามไปข้ามมา
ที่สามแล้ว